เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เหมือนเดิมเลยเราจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชากันนะนี่ก็คือตู้กาชาท้ายเดือนสิงหาของเรานะครับกับตู้กาชาซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะครับโดยครั้งนี้จะมีตัวละครใหม่มาทั้งหมด2คนเท่านั้นเนาะก็คือเทนจิโร่แล้วก็นิมายะนะสองหนุ่มจากหน่วยศูนย์นะในที่สุด หน่วยศูนย์ร่างรีเมคก็ครบทีมสักทีนะขาด2คนนี้อยู่นานนะไอ้3คนก่อนหน้านี้เนี่ยทั้งเซนจูมารุอิจิเบะแล้วก็ฮิคิฟูเนะนะ3คนนั้นเนี่ยออกมาเกินครึ่งปีแล้วนะ2คนนี้เพิ่งจะตามมา <laughs> นะกว่าจะตามมานะในที่สุดก็ตามมาแล้วนะครับแน่นอนตัวนี้ limited นะเพราะว่าเป็นตัวละครสงครามเลือดพันปีเนาะเป็นตัวละคร limited 100% เลยนะครับไม่ออกจากตัวฟรีทั่วไปนะแล้วก็ไม่ออกจากการร่วมตู้อื่นๆยกเว้นตู้ซีรีส์สงครามเลือดพันปีเท่านั้นนะครับแน่นอนว่านี่คือตู้กาชาท้ายเดือนนะครับมันจะมีในส่วนของตู้หลักและก็ตู้แยกครั้งนี้ตู้แยกมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะแต่เดี๋ยวค่อยคุยกันในส่วนของตู้แยกเราไปดูในส่วนของตู้หลักกันก่อนนะครับสำหรับตู้หลักนะครับจะมาตั้งแต่วันที่31สิงหาบ่าย2โมงอยู่จนถึงวันที่15กันยาก่อนบ่าย2โมงนอนระยะเวลาก็ครึ่งเดือนเต็มๆให้เพื่อนๆได้ไปลองเปิดกันนะครับมีระยะเวลาตัดสินใจดังนี้เลยนะสำหรับตู้หลักนะครับและในส่วนของเลทตู้กาชานะก็อารมณ์เหมือนเดิมเลยนะก็เหมือนตู้กาชาท้ายเดือนทั่วไปนะครับโอกาสการได้5ดาวเนี่ยอยู่ที่ 6% ทุก step นะครับลุด rate 1.5 ไฮไลท์ 4.5 นะมีในส่วนของการันตีตัวละครไฮไลท์ทุกๆ step ที่5นะครับแล้วก็ใน step ที่25 จะได้ตั๋วฟรีเข้ามานะก็ไม่ได้ตั๋วฟรีด้วยเรียกว่าตั๋วการันตีนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้เราก็ต้องเปิดถึง25ถึงจะได้มานะครับตัวนี้จะสามารถไปเลือกได้ว่าอยากได้นิมยะหรือว่าเทนจิโร่นะผู้เล่นที่มาเล่นช่วงหลังก็น่าจะคุ้นชินกับระบบนี้อยู่แล้วนะเพราะว่าหลังๆมีกันทุกตู้นะครับอ่ะในส่วนของตัวละครร่วมตู้ครั้งนี้ถือว่าดูดีเลยนะครบ ปีหนึ่งนะน่าจะใกล้ครบปีหนึ่งแล้วผมไม่มั่นใจว่ามันครบเต็มที่ปีหนึ่งแล้วหรือยังนะกับตัวละครร่วมตู้อย่างคิวเก้แล้วก็แบมบี้นะเพราะว่าจำได้ว่าปีที่แล้วมันก็มาช่วงนี้นะครับในที่สุดก็มาเป็นตัวละครร่วมตู้แล้วนะถือว่าตัวละครร่วมตู้ดูดีนะครับมีตัวละครที่สามารถใช้งานจริงๆแบบเก่งๆเนี่ย4คนด้วยกันนะถ้าเกิดเอาตัวละครที่แบบยังมีหน้าที่โดดเด่นอยู่ก็2คนนี้คิวเก้กับแบมบี้นะครับยังมีหน้าที่เด่นๆอยู่ยังคงใช้งานได้ดีอยู่เลยในณปัจจุบันนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภาพรวมตัวละครร่วมตู้แล้วกันนะครับว่าณปัจจุบันยังคงใช้งานได้ดีอยู่ขนาดไหนมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับเริ่มที่คนแรกนะครับกับเซนจูมารุหลังจากการเกิดใหม่นะหลังจากการเกิดใหม่ดูดีขึ้นก็จริงแต่ว่าภาพรวม ยังไม่ได้ดูดียังไม่ได้ดูเก่งอะไรมากขนาดนั้นนะครับยังคงเทียบกับตัวละครสมัยใหม่ไม่ได้นะก็พอเล่นได้ระดับหนึ่งก็เอาไว้เล่นพวกดันทั่วไปเอาไว้เล่นพวกหอคอยแล้วกันสำหรับเซนจูมารุเนาะและก็ในส่วนของซาซากิเบะนะครับตัวนี้อารมณ์เหมือนกับเซนจูมารุเลยนะทั้งซาซากิเบะกับอิชินนะครับแต่ว่า2คนนี้ณปัจจุบันยังไม่มีเกิดใหม่ต้องไปรอลุ้นเกิดใหม่นะณปัจจุบัน2คนนี้ก็พอเล่นได้นะครับความโกงความเก่งก็ใช้ได้ระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ทัดเทียบกับตัวละครสมัยใหม่นะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าเล่นได้ลื่นระดับหนึ่งถ้าเกิดพวกลงดันที่มันไม่ได้ยากเกินไปนะพวกดันทั่วไปหรือว่าหอคอยเอาให้มันตรงเงื่อนไขก็แล้วกันไปรอเกิดใหม่ในอนาคตนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับอิจิโกะสีม่วงนะสำหรับอิจิโกะในเวอร์ชันนี้เนี่ยโดยส่วนตัวนะผมมองว่าณปัจจุบันก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะแน่นอนมันคงไม่โกงมันคงไม่ระเบิดระเบ้อเหมือนตัวละครใหม่ๆที่โกงๆหรอกนะแต่ภาพรวมผมมองว่าก็พอใช้ได้นะครับสามารถเอาไปลงคอนเทนต์ยากๆได้อยู่เป็นตัวละครทดแทนได้เผื่อใครไม่มีตัวละครประเภทที่สังหารอารันคาสังหารไรสังกัดเนี่ยผมมองว่าอิจิโกะตัวนี้มันก็ยังคงมี damage อยู่เพราะ damage มันก็ไม่แย่นะครับแล้วก็ภาพรวม gameplay ก็ถือว่าใช้ได้ดีด้วยสำหรับอิจิโกะเวอร์ชันนี้นะภาพรวมผมมองว่าไอ้พวกคอนเทนต์ง่ายๆไม่มีปัญหาพวกคอนเทนต์ยากๆเนี่ยอันนี้ผมมองว่าก็พอไหวแต่ต้องดูภาพรวมเพื่อนร่วมทีมด้วยนะเป็นตัวละครที่ใช้ทดแทนได้ในหลายโอกาสเลยนะสำหรับอิจิโกะนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับน้องแบมบี้นะสำหรับแบมบี้ในณปัจจุบันเนี่ยก็ยังคงโดดเด่นอยู่โดยเฉพาะในการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลนะน้องแบมบี้ยังเป็นตัวเลือกระดับต้นๆของเกมอยู่เวลาคุณจะเอาไปตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลนะเพราะว่าน้องแบมบี้เนี่ย skill 2มันระเบิดบอสได้ดีมากๆภาพรวม ability ก็ถือว่าดูดีมีความแรงนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยท่า2ถ้าเกิดไปเล่นดันอื่นที่ไม่ใช่ตีกิวเนี่ยอาจจะมีข้อเสียเพราะว่าท่า2ของน้องเป็นการตั้งป้อมยิงนะอาจจะโดนสวนได้ยิ่งไปลง Limit Breaker Quest เนี่ยเจอบอสที่มี super armor มันวิ่งทะลุ skill มาโจมตีสวนเราได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวน้องเนี่ยจะเหมาะมากๆในการเอาไประเบิดกิวนะเอาไปตั้งป้อมยิงบอสได้เลยเวลาไปตีกิวนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกดันอื่นๆพวก Limit Breaker Quest อันนี้อาจจะต้องใช้เทคนิคหน่อยนะถ้าเกิดเป็นดันอื่นๆนอกเหนือเนี่ยไอ้พวกดันง่ายๆกว่าเนี่ยไม่มีปัญหานะก็สามารถเคลียร์ได้อยู่แล้วสำหรับน้องแบมบี้นะก็ยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่ในณปัจจุบันนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับมหาเทพคิวเก้นะในการ์ตูนอาจจะไม่ได้เด่นแต่ในเกมเด่นมากๆหลายๆคนนี่รู้จักคิวเก้คือในเกมเลยนะตัวนี้เป็นตัวละครสีม่วงที่เก่งระดับต้นๆแล้วครับภาพรวมคือ gameplay ดูดีมากๆนะภาพรวม skill ทั้ง3 skill ถือว่า perfect เลย skill ทั้ง3 skill ดูดีมากๆ ability ความลงความแรงมีครบถ้วนนะขาดแค่ความคล่องตัวนะครับถ้าเกิดมีความคล่องตัวได้ตัวนี้จะโคตร perfect มากๆนะเพราะว่าภาพรวมมันเก่งยิ่งสู้ยิ่งเก่งยิ่งเล่นยิ่งเก่งนะยิ่งจัดการศัตรูได้ความลงความแรงก็เพิ่มมากขึ้นนะครับแถมฟื้นฟูเลือดให้ตัวเองได้จากการติดลูกกินนะภาพรวม gameplay ตามที่บอกมันดูดีคิวเก้ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆเอาไว้เคลียร์คอนเทนต์ต่างๆได้ดีนะพวกดันระดับสูงคิวเก้ตอบโจทย์มากๆนะภาพรวมถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากอีกตัวหนึ่งสำหรับคิวเก้นะครับแล้วก็มาถึงตัวละครร่วมตู้คนสุดท้ายนะครับกับเจ้า S Not เนาะสำหรับ S Not เนี่ยภาพรวม Ability ถือว่าดูดีนะความลงความแรงไม่แพ้น้องแบมบี้เลยนะครับ Ability มีทั้งเบิ้ล hit skill บวก2พร้อมกับ Boost SP 80% นะความแรงก็คือมีเห็นชัดเจน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะไปเสียหลักๆ ก็คือในเรื่องของ skill นะครับ skill S Not เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ skill 2โหลดช้าเพราะเป็น skill ไฮโลนะส่วน skill 1เป็น skill โจมตีแบบ ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะมันค่อนข้างเฉยๆเลยนะบางโอกาสบางจังหวะเนี่ยบางทีมันเคลียร์ monster ไม่หมดด้วยนะบางครั้งมันติดขัดนะอาจจะรำคาญในเรื่องของ gameplay ได้แต่ถามว่าห่วยขนาดนั้นไหมเอาตรงๆ S Not เนี่ยก็พอสามารถเคลียร์ content พวกตีกงตีกิวได้นะพวกตี very hard เนี่ยผมมองว่าไม่มีปัญหา damage เนี่ยคือแรงระดับหนึ่งเลยนะผมเคยเอาไปโชว์อยู่ตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะ S Not นี่คือ damage เนี่ยคือโอเคเลยนะครับไปตีกิวนี่คือใช้ได้เลยแต่อาจจะลำบากในเรื่องของการโฟกัสในการเคลียร์ monster หน่อยหนึ่งเพราะว่าตามที่บอก gameplay อาจจะมีการติดขัดนะแต่ถ้าเกิดถามว่ามันเอาไปเล่นพวกดันระดับสูงมาได้ไหมได้ครับพอได้นะ Limit Breaker Quest ก็พอได้ระดับหนึ่งด้วยนะสำหรับเจ้า S Not นะครับขึ้นอยู่กับในเรื่องของกฎกติกาแล้วกันนะสำหรับเวลาจะเอาไปลงเนาะ และก็ต่อมามาดูในส่วนของตัวละครหลักหน้าตู้กันบ้างนะครับผมจะเริ่มที่เทนจิโร่ก่อนเลยนะสำหรับเทนจิโร่ในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หน่วยศูนย์เหมือนเดิมนะครับครั้งนี้ออกแบบมาเป็นตัวละครสีเขียวเนาะค่า ATK ที่เลเวล200เนี่ยอยู่ที่823 หน่วยก็เป็นสายโจมตีปกตินั่นแหละนะครับในส่วนของผู้สังหารของเทนจิโร่เนี่ยจะเป็นผู้สังหารมนุษย์ plus นะครับก็เป็นผู้สังหารมนุษย์ที่เติมบวกเข้าไปนะแน่นอนว่ามันจะได้คุณสมบัติผู้สังหารมากกว่าผู้สังหารมนุษย์ที่ไม่มีบวกนะครับในส่วนของทำให้ตายนะครับทำให้ศัตรูติดเหน็บชาได้แบบ 100%นะแล้วก็การโจมตีต่างๆของเทนจิโร่เนี่ยมีโอกาสทำให้ศัตรูติดเหน็บชาด้วยเช่นกันนะครับในส่วนของลิงก์ที่เทนจิโร่ได้รับนะครับจะเป็นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงที่สุดในเกมณปัจจุบันแล้วอยู่ที่ 35% ครับอันนี้เป็นการเพิ่มสเกลของ ลิงก์เพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงที่สุดเลยในณปัจจุบันนะปกติก่อนหน้านี้เนี่ยจะสูงแค่ 30% อันนี้เพิ่มไปอีก 5% เป็น 35% นะครับและในส่วนของ skill passive ที่เทนจิโร่ได้รับนะครับเทนจิโร่จะได้ในเรื่องของลบเฉินบวก 2 ครั้งนะครับไม่ติดแช่แข็ง 100% นะครับสามารถไปยืนแช่บ่อน้ำแข็งได้เลยไม่ต้องกลัวในเรื่องของบ่อแช่แข็งนะครับไม่สนใจการกาดศัตรูและไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะไกลของศัตรูอีกด้วยนะสามารถตีทะลุไปได้เลยนะครับมาดูในส่วนของ ability กันบ้างนะสำหรับ ability ที่เทนจิโร่ได้รับนะครับเทนจิโร่จะได้ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติ ไปแบบเพียวๆอีก 60% นะรวมกับลิงก์เป็น 95% เลยนะครับเมื่อเทนจิโร่ทำศัตรูติดสถานะผิดปกติเนี่ยติดนานขึ้นอีก 5 วินาทีนะ ability ต่อมานะครับอันนี้ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้ของเรานะรวมตัวเราด้วยนะครับเมื่อเผ่ายมทูตโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะผิดปกติอยู่เนาะ damage จะรุนแรงขึ้น 30% นะก็เป็น ability ที่ดูดีเลยนะมันส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้ของเราด้วยนะครับยืดเวลาท่าเสริมพลังแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังเนาะ skill 2ของเจ้าเทนชิโร่เนี่ยจะเป็น skill buff นะครับพอมี2 ability นี้มันทำให้การ buff เนี่ยอยู่นานขึ้นแล้วก็ทำให้การ buff เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยนะครับ แล้วก็เทนจิโร่นะครับยังมีในเรื่องของ super armor ทำให้โดนตีไม่ล้มไม่ชะงัก แล้วก็รวมไปถึงการ heal หมู่ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการ heal ด้วยนะทำให้การ heal แรงขึ้น แล้วก็การ heal เนี่ยมันจะ heal ให้เพื่อนด้วยนะเพราะว่าเทนจิโร่มันมี skill heal อยู่ในตัวด้วยนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารมนุษย์ 30% นะแต่ถ้าเกิดคุณไปตีแบบกิลจะเป็น 50% นะครับเพิ่มความเสียหายโจมตีระยะไกล 10% แต่ถ้าเกิดไปตีเป็นกิลจะเป็น 30% แน่นอนการโจมตีของเทนจิโร่เป็นการโจมตีระยะไกลอยู่แล้วนะครับแล้วก็สุดท้ายเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก1แต่ถ้าเกิดไปตีกิลจะเป็นบวก2แน่นอนว่าตัวนี้ออกแบบมาเพื่อตีกิลมนุษย์เป็นหลักเลยนะครับและณปัจจุบันตัวละครที่ตีเผ่ามนุษย์ระยะไกลเนี่ยที่มันเข้าท่านะไม่มีเลยสายโจมตีปกตินี่คือไม่มีสักตัวเลยนะครับใครที่ต้องการหาตัวละครไปช่วยตีกิลนะไม่ว่าจะเป็นระดับ very hard หรือระดับ nightmare เจ้าเทนจิโร่ตอบโจทย์มากๆในการตีกิลเผ่ามนุษย์ระยะไกลนะเพราะว่าเป็นตัวละครตัวเดียวเลยที่มันออกแบบมาช่วยตีกิลในเผ่ามนุษย์ระยะไกลแบบเป๊ะๆเลยนะครับภาพรวมก็ถือว่าดูดีความลงความแรงโอเคแถมเล่นง่ายช่วยทั้ง heal ช่วยทั้ง buff ในทีมได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู gameplay ของเทนจิโร่กันว่าภาพรวมจะเป็นยังไงเนาะ มาเริ่มกันที่การโจมตีปกตินะครับสำหรับการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะไกล4ครั้งด้วยกันนะก็ปล่อยอะไรวะเนี่ยปล่อยน้ำเหรอ <laughs> อ๋อน้ำพุเลยลืมไปแล้วก็ดอกสุดท้ายปล่อยเป็นแสงนะครับซึ่งเทนจิโร่เนี่ยเขาขาด ability เพิ่มความกว้างในการโจมตีปกตินะแต่ถ้าคุณดูจากแอนิเมชันเนี่ยสายโจมตีระยะไกลมันก็ ไม่ได้ส่งผลเท่าไหร่ถ้าเกิดไม่มี ability นั้นถ้าเกิดเทียบกับสายโจมตีระยะประชิดนะเพราะว่าการโจมตีเนี่ยมันยังคงเก็บ monster ได้อยู่นะครับก็เป็นจุดขายของเขาเลยในการโจมตีปกติเนี่ยพวก skill ไม่ค่อยมีโดดเด่นเท่าไหร่มีแค่ skill 2นะ skill 1เป็นการโจมตีแบบนี้เลยนะตุ้มข้างหน้าแบบนี้เลยนะครับก็ไม่ได้โฟกัสอะไรอยู่แล้วนะสำหรับ skill ของสายโจมตีปกตินะมาโฟกัสที่ skill 2ดีกว่า skill 2จะเป็น skill buff แล้วก็ได้ heal ด้วยนะได้ 2 อย่างเลยทั้ง buff ทั้ง heal นะครับ cooldown เท่าเดิมไม่ต้องกลัวนะ cooldown เท่ากับการ buff ปกตินั่นแหละนะครับแล้วก็ skill 3นะครับ อันนี้น่าจะทั้งจอนะถ้าน่าจะทั้งจอนะไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันโจมตีเป็นวงกว้างเฉยๆหรือว่าทั้งจอแต่คิดว่าน่าจะทั้งจอนะครับแต่จริงไม่ต้องสนใจเรื่อง skill มากสนใจแค่ผลลัพธ์อย่างเดียวก็คือ skill 3เทนจิโร่มันได้ heal <laughs> มันได้ heal นะแอนิเมชันถ้าไม่ตายนะครับนี่ปาน้ำ อ๋อปลดปล่อยดาบอันนี้คือปลดปล่อยดาบของเขาเนาะ แล้วก็โดดฟัน โอเคก็ใช้ได้อยู่สำหรับแอนิเมชันถ้าไม่ตายนะดูดีกว่าเวอร์ชันแรกแล้วก็มาถึงคนสุดท้ายกันแล้วนะครับกับนิมาอิยะโอเอนสึนะครับซึ่งผมจะขออนุญาตเรียกเป็นนิมายะนะครับเพราะว่าผมติดเรียกนิมายะมาตั้งแต่ต้นแล้ว <laughs> บางทีเรียกนิมาอิยะมันติดขัดนิดนึงนะผมจะเรียกเป็นนิมายะแล้วกันเพื่อให้มันลื่นไหลนะครับสำหรับเจ้านิมายะนะครับจะเป็นเผ่ายมทูตหน่วยศูนย์นะครับครั้งนี้ออกแบบเป็นตัวละครสีฟ้านอกเป็นสาย skill ด้วยนะครับค่า SP อยู่ที่ 93 หน่วยเลยก็ถือว่าสูงเช่นกันนะครับและในส่วนของผู้สังหารนิมยะจะเป็นผู้สังหารไร้สังกัด plus นะครับก็สังหารไร้สังกัดที่รุนแรงที่สุดนะรุนแรงกว่าไร้สังกัดปกตินะในการสังหารนะครับในส่วนของถ้าไม่ตายนะครับสร้างความเสียหายเฉยๆนะเจ้านิมยะเนี่ยไม่มีในเรื่องของสถานะผิดปกติอะไรเลยนะทุกการโจมตีเลยนะเน้นตีเพียวเป็นหลักนะครับและในส่วนของ EX Move นะครับเจ้านิมยะเนี่ยมี EX Move ด้วยนะก็แค่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเฉยๆนะครับไม่ได้มีผลพิเศษอะไรไม่ได้มีในเรื่องของ buff การ debuff หรือสถานะผิดปกติอะไรนะครับแค่สร้างความเสียหายเฉยๆนะครับแต่ว่าความเสียหายเนี่ยมันรุนแรงนะเป็นวงกว้างนะครับ cooldown 60 วินาทีเนาะและในส่วนของลิงก์ที่นิมยะได้รับนะครับจะได้เป็นในเรื่องของเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ไม่ได้ติดสถานะผิดปกติเนาะความเสียหายจะรุนแรงขึ้น 40% ทุกการโจมตีเลยไม่ว่าคุณจะโจมตีปกติ skill หรือท่าไม้ตายก็แล้วแต่นะครับและตัวของนิมยะเนี่ยเป็นตัวละครที่มี gauge effect อีกด้วยนะหลังจากนิมยะเปิด gauge นะครับนิมยะจะได้ความสามารถดังนี้นะอย่างแรกเบิ้ล hit skill ไปเลย1นะครับแล้วก็เพิ่มความแรงของ skill ไปอีก 100% นะสำหรับ gauge effect ก็ถือว่าเพิ่มความรุนแรงแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill passive ที่เจ้านิมยะได้รับนะครับจะได้ในเรื่องของลบเชิญบวก 2 ครั้งด้วยกันนะครับเพิ่มความกว้างของ skill 20% แล้วก็ไม่สนใจการการศัตรูไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ability ที่นิมยะได้รับนะครับจะมีในส่วนของ Burn Hit Skill บวก 2 ไปเลยนะอันนี้ไม่มีเงื่อนไขได้ไปเลยนะครับแล้วก็ Burn Hit ทำให้ตายด้วยอีก1นะไร้เงื่อนไขเช่นกันนะครับเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ไม่ได้ติดสถานะปกติ damage จะรุนแรงขึ้นแบบ 100% ถ้าเกิดเอาไปรวมกับลิงก์จะกลายเป็น 140% ทันทีนะครับเพราะว่าลิงก์กับ ability มันต้องเอามารวมกันเนาะสำหรับเมื่อโจมตีใส่ตัวละครที่ไม่ได้ติดสถานะปกติ damage แรงขึ้นนะครับก็เงื่อนไขง่ายๆไม่ต้องไปโจมตีใส่ตัวละครที่ติดสถานะปกตินะครับนิมยะมันไม่มีสถานะผิดปกติอยู่แล้วก็ได้ใช้แน่นอนอยู่แล้วนะครับหลังจากที่ศัตรูถูกการโจมตีจากทำให้ตายเรานะครับจะถูกลดค่าป้องกันด้วยนะสำหรับ ability ลดค่าป้องกันเนาะเพิ่มระยะหลบฉุกเฉินให้ด้วยแน่นอนตัวนี้พิ้วเลยนะเพราะว่า passive เนี่ยได้ในเรื่องของเพิ่มจำนวนหลบถึง2และอันนี้เพิ่มระยะไปอีกก็พิ้วลื่นไหลเลยนะครับไม่สนใจ super armor ของศัตรูนะเวลาคุณลงดันต่างๆเนี่ยศัตรูที่มี super armor โดนตีทะลุล้มไปเลยนะครับปกติมี super armor ศัตรูมันจะไม่ล้มเนาะแต่ถ้าเกิดเจอการโจมตีจากนิมยะเนี่ยลงไปนอนแหมะเลยนะครับแต่ความสามารถนี้จะไม่ส่งผลใน PVP นะมันจะโกงเกิน <laughs> ลด cooldown skill 12% นะทำให้การวน skill มันเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ติดไฟลวกแบบ 100% ด้วยเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาไปลงในเรื่องของการตีกิลไร้สังกัดระยะประชิดนะมันเป็นบ่อไฟก็การที่มีกันไฟก็สามารถกันไอ้บ่อนั้นได้นะครับมีในส่วนของ gauge Rampage ด้วยนะครับ ability นี้จะส่งผลทำให้คุณเก็บ gauge effect ได้เร็วขึ้นนะยิ่งคุณจัดการศัตรูค่าเกจของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับปกติ gauge effect เนี่ย เมื่อจัดการศัตรูมันจะไม่ได้แต้มเกจเพิ่มนะครับมันจะเพิ่มก็เฉพาะแค่คุณออก action ต่างๆ ในเรื่องของการโจมตีนะครับแต่การสังหารศัตรูมันจะไม่ได้ แต่การที่มีเกจเอฟเฟก การที่มีเกจ Rampage มาเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งจัดการศัตรูยิ่งเพิ่มค่าเกจมากขึ้นนั่นเองนะครับ และเมื่อคุณเปิดเกจเอฟเฟกนะเมื่อคุณเริ่มเปิดเกจเอฟเฟก skill ของคุณจะลด cooldown ให้เลย 30%นะก็ถือว่าเป็น ability ที่ดีมากๆ เอาไป combo กับเกจเอฟเฟกได้ดีเลย เพราะว่ามันจะทำให้คุณวน skill ได้ง่ายขึ้นนะเปิดเกจปุ๊บคุณวน skill เลยสามารถรัว skill ได้ต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อสตาร์ทเกมนะครับเกจเอฟเฟกของคุณเนี่ยจะสตาร์ทอยู่ที่ 70%เลย คุณไม่ต้องไปเริ่มเก็บเกจเอฟเฟกตั้งแต่0นะครับอันนี้มาถึงเริ่มเกมปุ๊บเกจคุณอยู่ที่ 70%ถ้าไปตีกิลเนี่ย dash ไปตรงกลางกด skill 3เกจคุณก็น่าจะเต็มหลอดแล้วนะต่อให้ไม่เต็มคุณก็กด skill 1ทับไปอีกทีหนึ่งก็เต็มหลอดละเนาะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เปิดเกจได้ไวเลยนะครับมีครบเครื่องเกจ Rampage สตาร์ทเกจนะครับหรือไปรวมถึงการรี cooldown เมื่อเปิดเกจนะ ability สำคัญของเกจเอฟเฟกมีครบนะครับและเปิดเกจเอฟเฟกมันก็ไม่ได้กีกี้ได้ความแรงเข้ามาเห็นได้ชัดนะได้ทั้งในเรื่องของเบิร์น hit skill แล้วก็ความแรง skill 100%ถ้าเกิดไปรวมกับตั้งต้นเนี่ยคุณจะเป็นเบิร์น hit skill ถึง 3 เลยตอนเปิดเกจเอฟเฟกนะแล้วก็ความแรงต่างๆได้ความแรง 100%แถมกับโจมตีใส่ตัวละครไม่ติดสถานะติดเนี่ย damage แรงขึ้น 140%นะแน่นอนถ้าเกิดถามว่าเป็นตัวละครที่มันเป็น Boost SP เนี่ยมันจะดูดีกว่าหรือเปล่าผมก็มองว่าถ้าเป็น Boost SP เนี่ยมันดูดีอยู่แล้วนะครับแต่นิมายะเนี่ยไม่ได้ดูแย่นะผมมองว่าความแรงมันก็มีนะเห็นได้ชัดเลยตัวนี้เนี่ยออกแบบเอาไว้เล่นในคอนเทนต์ที่มันระดับสูงนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตีกิ้วหรือว่าจะเป็นในเรื่องของลงดัน Limit Breaker Quest นะครับตัวนี้ก็สามารถเอาไปเล่นตรงแง่นี้ได้เนาะเดี๋ยวไปดู gameplay กันดีกว่าว่า gameplay นิมยะจะดูดีเหมือนข้อมูลของเขาหรือเปล่านะเพราะตัวนี้เนี่ยความแรงมีนะความผิวมีนะภาพรวมคือดูดีนะตอนนี้เหลือแค่ gameplay เดี๋ยวไปดูกันว่าจะลื่นขนาดไหนในส่วนของ skill ทั้ง3 skill ของเขานะครับเรามาเริ่มกันที่ปุ่ม EX ก่อนเลยนะครับสำหรับความสามารถของ EX Move ของนิมยะเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายเฉยๆนะแบบเมื่อกี้เลยเนี่ยตรงนี้เลยตุ๊บ แค่นี้เลยนะครับเป็นการสร้างความเสียหายแบบวงกว้างนะซึ่ง damage เดี๋ยวคุณดู damage โอ้ เป็นล้านเลยเหรอพี่ <laughs> damage รุนแรงนะครับเป็น damage ที่รุนแรงเลยนะสำหรับเจ้านิมยะนะก็อารมณ์เหมือนของซุยฟงนั่นแหละสำหรับ EX Move ของนิมยะนะก็เป็นการเสริม damage เข้าไปนะเป็นการสร้างความเสียหายเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่ว่า cooldown 60 วินาทีเลยนะครับมาดูในส่วนของ gameplay ทั่วไปกันบ้างนะครับเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเนาะการโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันนะเป็นการฟันไปข้างหน้าแบบระยะประชิด4ครั้งด้วยกันเนาะ และในส่วนของ skill ที่1นะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบไกลๆเลยสำหรับ skill นี้นะมันเป็นการโจมตีที่แบบพุ่งไปไกลๆเลยนะเป็นการปล่อยคลื่นไปไกลๆเลยเนาะและในส่วนของ skill ที่2จะเป็นการพุ่งไปฟันข้างหน้าแบบวงกว้างนะครับ นี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ท่า2ดูเท่เนี่ยผมชอบดินี่เห็นปะมันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเท่เลย แล้วก็ในส่วนของท่า3นะครับก็ทั้งจอนะตามระบบอยู่แล้ว skill 3นี่ทั้งจอเลย มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ โชว์หน่อยดิอ้าวยืนนิ่ง นี่ ก็คล้ายๆกับเวอร์ชันแรกแค่เป็นเวอร์ชันของอนิเมะนี่ อันนี้เขาปล่อยใส่ใครเดี๋ยวปล่อยใส่ลม <laughs> เรามาดูในส่วนของตู้แยกกันบ้างนะครับผมจะเริ่มที่ตู้ของนิมยะก่อนเลยนะสำหรับตู้ของนิมยะเนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่15กันยาบ่าย2โมงอยู่ถึงวันที่21กันยาก่อนบ่าย2โมงนะครับซึ่งตู้นี้เนาะครั้งนี้เขาปรับนะครับสำหรับตู้แยกนะปกติเนี่ยตู้แยกตัวละครมันจะมีทั้งหมด4ตัวละครนะแต่ว่าครั้งนี้จะกลายเป็น5ตัวละครแล้วในไฮไลท์นะครับมีถึง5คนเลยนะรวมตัวละครนิมยะเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่า rate เนี่ยมันจะไม่มีหลุด rate แล้วนะครับจะได้แค่ไฮไลท์อย่างเดียวซึ่งไอ้ตรงจุดๆนี้ เพื่อนๆชอบแบบเก่าหรือแบบใหม่บอกกันได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบแบบเก่ามากกว่าให้มันมีหลุด rate แต่ว่ามีเพียงแค่4ตัวละครหน้าตู้แต่อันนี้เนี่ยมี5ตัวละครเลย มันเหมือนมันแย่งโควต้ากันนะเข้าใจอยู่ว่ามันมีหลุด rate นะแบบเก่าแต่ผมมองว่าหลุด rate มันโอกาสค่อนข้างน้อยนะครับแต่อันนี้คือแบบไม่มีหลุด rate แต่ 5 ตัวละครนะครับอัตราก็ได้5ดาวนะครับอยู่ที่ 5% เหมือนเดิมตามที่บอกไม่มีหลุด rate นะการันตี step ที่5แล้วก็10ไม่ต้องกลัวหลุด rate แล้วเพราะว่ามันออกไฮไลท์ให้คุณแน่นอนก็ไป ท่องนะโมกันว่าจะออกใคร <laughs> นะครับถ้าเกิดเป็นภาพรวมตัวละครตู้แยกของนิมยะเนี่ยผมมองว่าตัวละครที่ยังใช้งานได้ดีๆอยู่นะครับมี2คนด้วยกันก็คือเจ้าชูเฮกับฮินาโมรินะครับน้องฮินะช่วยฟาร์มได้นะส่วนชูเฮเป็นตัวละครที่เอาไว้ฟาร์มแบบเป็นลิงก์เลยนะอันนี้ของดีเลยสามารถใส่เป็นลิงก์แล้วก็เพิ่มจำนวนการ drop น้ำหอมเหล็กได้นะครับซึ่งส่วนตัวอื่นๆผมมองว่าเอาไว้เล่นทั่วไปนะโอโกะเนี่ยมันเอาไปเล่นใน PVP ได้ดีนะครับเวลาเจอหัวหน้าหน่วยแต่ณปัจจุบัน meta ที่เป็นหัวหน้าหน่วยมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแล้วนะก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ anti พวกหัวหน้าหน่วยเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ตู้แยกต่อมานะครับตู้แยกของเทนจิโร่นะจะมาตั้งแต่วันที่ 21 กันยาบ่าย2โมงอยู่ถึงวันที่ 27 กันยาก่อนบ่าย2โมงนะครับ rate เท่ากันนะ rate เหมือนกับตู้เมื่อกี้เลยไม่มีหลุด rate 5% การันตี 5 กับ 10นะครับตัวละครในตู้ 5 คนนะครับก็โดยภาพรวมเนี่ยผมมองว่าตัวละครที่ใช้งานได้ดีอยู่นะที่ผมมองว่าดีอยู่เลยจะมีเพียงแค่ลูเคียนะครับลูเคียนี่คือแรงใช้ใน Limit Breaker Quest ก็ได้มันสามารถ reload cooldown skill ได้นะภาพรวมคือลื่นไหลนะครับอาจจะมี skill 2 นิดนึงนะครับตรงที่เวลาไปเจอเงื่อนไขที่บล็อกการโจมตีระยะประชิดเนี่ย ของลูเคียมันจะแป๊กสำหรับ skill 2นะครับเพราะว่า skill 2ของเธอเป็นการโจมตีระยะประชิดนะแต่ถ้าเกิดเอาไปลงดัน Limit Breaker Quest เนี่ยไม่ต้องกลัวขนาดนั้นเพราะว่ามีในเรื่องของเข้าสู่ฉากแล้วมันลด cooldown skill ให้ทำให้รัว skill ได้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มันมีความแรงชัดเจน gameplay อาจจะไม่ได้ perfect ขนาดนั้นแต่ภาพรวมก็ถือว่าไปอยู่ในทิศทางที่ดีมากๆสำหรับลูเคียนะครับแล้วก็ส่วนตัวละครอื่นๆผมมองว่ามันเป็นตัวอะไรเสริมเพิ่มเติมมากกว่าไม่ใช่ตัวละครเด่นตัวละครที่มีหน้าที่หลักขนาดนั้นนะครับมีปู่สามารถช่วยฟาร์มพวกหยาดน้ำได้นะแต่ภาพรวมก็ณปัจจุบันตัวละครที่ช่วยฟาร์มมันมีเยอะแยะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตัวละครร่วมตู้ที่ผมมองว่าดูดีจริงๆเลยมีลูเคียตัวเดียวนะกับเทนจิโร่ที่เป็นตัวละครหลักเท่านั้นเองสำหรับตู้กาชาแยกของเทนจิโร่นะครับ สรุปภาพรวมตู้กาชาสงครามเลือดพันปีในครั้งนี้นะในที่สุดก็มาครบนะครับสำหรับหน่วยศูนย์ทั้ง5คนนะอันนี้2คนเพิ่มเติมมาแล้วนะครับตู้นี้ ถามว่าน่าสนใจไหมเอาตรงๆผมมองว่าก็น่าสนใจเหมือนกันนะตัวละครหน้าปกก็ดูดีตัวละครร่วมตู้ก็ดูดีด้วยนะครับตัวร่วมตู้เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงเลยนะบางตัวละครอาจจะไม่ใช่เป็นตัวละครหลักนะครับแต่ก็พอใช้งานได้อยู่ไอ้พวก S Not กับ Ichigo เนี่ยมันไม่ได้แย่แต่ก็เป็นตัวละครทดแทนได้อยู่แล้วก็เป็นตัวละครทดแทนที่ดูดีระดับหนึ่งด้วยเพราะว่ามีความแรงนะครับส่วน2คนนี้ก็ยังไม่ตกเทรนนะครับมันยังมีหน้าที่หลักๆอยู่ Limit Breaker Quest เนี่ยหลับตาคิดเอาคิวเก้ไปมันก็ใช้ลงได้แทบจะทุกงานเลยนะครับบางทีเจอเงื่อนไขแค่เป็นสีม่วงโจมตีระยะประชิดเนี่ยใส่คิวเก้เข้าไปได้เลยมันได้ทั้งลด cooldown มันได้ทั้งความแรงมันได้ทั้ง gameplay ที่ดีนะครับภาพรวมคือตัวละครที่เก่งมากๆตีกงตีกิวเนี่ยก็เอาไปใช้งานได้ด้วยนะครับใช้งานได้ดีเลยสำหรับคิวเก้ Nightmare Very Hard อะไรพวกนี้มันตอบโจทย์หมดนะครับส่วนน้องแบมณปัจจุบันตามที่ผมบอกถ้าเกิดเอาตอบโจทย์จริงๆคือตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลนะครับแต่ณปัจจุบันมันยังไม่มีตัวละครตัวไหนที่มันดูดีเท่าน้องแบมไง ถ้าเกิดจะเอาแบบ damage จัดจ้านอะไรพวกนี้ในการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะไกลเนี่ยผมว่าน้องแบมตอนนี้ก็ยังเป็นตัวละครที่มีหน้าที่หลักอยู่มันจะอารมณ์คล้ายๆเทนจิโร่เลยนะครับแต่ ถ้าถามผมส่วนตัวนะผมคิดว่าในอนาคตมันมีตัวละครมาทดแทนน้องแบมอยู่แล้วผมคิดว่ายังไงก็มีไอ้ที่สังหารหัวหน้าหน่วยระยะไกลที่แบบออกแบบมาเก่งๆที่เก่งกว่าน้องแบมเนี่ยนะครับเผลอๆจะเล่นง่ายกว่าน้องแบมด้วยนะผมคิดว่ามันมีมาให้แน่นอนแต่จะช้าหรือจะเร็วก็ต้องรอติดตามกันนะครับใครที่กำลังติดปัญหาเรื่องหัวหน้าหน่วยระยะไกลอยู่อยากได้มาเลยก็มาเปิดตัวนี้เผื่อได้น้องแบมด้วยนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ อยากให้โฟกัสตัวหลักมากกว่าตัวล้มตู้ ตัวล้มตู้มันไปอยู่หลังตู้แล้วนะครับคืออย่างน้องแบมเนี่ยมันมีโอกาสที่จะมีตัวละครที่ทำหน้าที่ที่เหมือนกัน ออกมาก่อนไอตัวละครหน้าตู้ นะที่เป็นหน้าที่ที่เหมือนกันอย่างของเทนจิโร่เนี่ยผมคิดว่าตัวละครที่จะเป็นสายโจมตีปกติสังหารมนุษย์ระยะไกลเนี่ยที่จะออกมาเร็วๆนี้ต่อกันเลยนะผมคิดว่ามันคงไม่เร็วๆนี้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นน้องแบมเนี่ยไม่แน่เพราะตัวนี้ความสามารถแบบนี้มันออกมาจะเป็นปีแล้วเผลอๆอาจจะถึงปีละผมจำไม่ได้ระยะเวลาว่าถึงปีหรือยังแต่ใช้คำว่าเกือบๆแล้วกันนะ ผมว่ามันจะมาก่อนเทนจิโร่แน่นอนตัวละครที่หน้าที่เหมือนกันเป๊ะๆนะครับแต่ในส่วนของผู้สังหาร มนุษย์นะสังหารมนุษย์ระยะไกลโจมตีปกติระยะไกลเนี่ยคือมันจะไม่มีตัวไหนที่แบบ มีหน้าที่เหมือนเทนจิโร่เลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยสำหรับเทนจิโร่ใครที่เป็นสายซีเรียสเรื่องตีกิวนะต้องการผ่าน Nightmare นะครับ Nightmare เนี่ยยิ่งจำเป็นเลยสำหรับเทนจิโร่นะครับเพราะว่าผมมองว่าตัวละครที่มีอยู่ในณปัจจุบันณตอนนี้นะที่สังหารมนุษย์ระยะไกลเนี่ย มันแทบไม่มีตัวไหนที่มันแบกผ่าน Nightmare ได้เลยนะยกเว้นว่าของคุณ full มากจริงๆ ซึ่งผมไม่รู้ด้วยต่อให้มัน full มากแบบ5/5มันจะไหวหรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีเทนจิโร่เนี่ยช่วยได้เยอะแน่นอน แล้วก็ในส่วนของนิมยะเนี่ยไอตัวนี้ถ้าเกิดถามผมว่าเก่งไหมตัวเนี้ยเก่งค่อนข้างครบเครื่องเลยนะมีทั้งในเรื่องของความพลิ้วนะครับ gameplay ที่ดีนะ skill ที่ดี ability ที่แรงนะครับภาพรวมคือมันดูดีแต่จำเป็นขนาดนั้นไหมผมมองว่ามันไม่ได้จำเป็นเท่ากับเทนจิโร่ไอเทนจิโร่เนี่ยมีหน้าที่หลักแล้วตัวละครที่ใช้ทดแทนมันน้อยแต่กลับกันนิมยะเนี่ยมันหน้าที่มันอ่ะมันดีเว้ยมันเก่งมันสามารถเคลียร์พวกคอนเทนต์พวกตีกิ้วนะช่วยเคลียร์เทนช่วยเคลียร์คอนเทนต์พวก Limit Breaker Quest ได้นะครับแต่มันมีตัวทดแทนที่ค่อนข้างเยอะที่มันเก่งๆแล้วผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะมีกันแล้วด้วยพวกยูฮาบัสส้ม แล้วก็ไว้ฉลองครบรอบ8ปีไอ้2คนนั้นเนี่ย มันก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับพวกตีกงตีกิวเนี่ยไอ้2คนนั้นก็ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับยูฮาบัตเล่นง่ายด้วย skill มันมีรวบให้เพื่อนด้วยภาพรวมคือมันเก่งนะครับถามว่านิมยะทำหน้าที่แบบ2คนนั้นได้ไหมมันก็ทำได้แต่ที่ผมบอกก็คือมันมีตัวละครที่ใช้ทดแทนอยู่แล้วแล้วเพื่อนๆมีกันหรือเปล่านะครับในส่วนของ Limit Breaker Quest เนี่ยแน่นอนว่ามันอาจจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันแล้วแต่กันไปเช่นถ้าเกิดเป็นผู้สังหารไร้สังกัดไอ้3คนนี้ได้หมดนิมยะยูฮาบัตหรือไว้นะครับแต่มันจะมีเงื่อนไขอื่นๆเช่นต้องเป็นเผ่ายมทูตเป็นเผ่าไร้สังกัดเป็นสีนู้นสีนี้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ โบนัสแล้วกันว่าตัวไหนตอบโจทย์มากกว่ากันนะครับว่าโบนัสมันเอื้อต่อใครมากกว่ากันนะครับแต่ว่ามันใช้งานค่อนข้างคล้ายๆกันเนาะอันนี้เพื่อนๆก็ต้องลองคิดดูอีกทีว่านิมยะ เพื่อนๆสนใจมากน้อยขนาดไหนเก่งไหมเก่งจริงแต่ตัวละครที่มันทำหน้าที่ได้คล้ายๆกันที่มันสามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกันมันก็มีอยู่แล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอดีนะใครที่จะเปิดก็ขอให้โชคดีนะคำถามสุดท้ายเพื่อนๆชอบถามกันเข้ามาแล้วระหว่างเทนจิโร่กับนิมยะใครดีกว่ากันอันนี้ขึ้นอยู่กับ ID เพื่อนๆนะครับถึงผมจะบอกว่านิมยะมีตัวละครทดแทนเยอะแต่ถ้าเกิด ID เพื่อนๆไม่มีตัวละครทดแทนเลยนิมยะก็สำคัญเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับรหัสเพื่อนๆเลยว่าเพื่อนๆมีตัวละครที่มันใช้หน้าที่เหมือนกันหรือเปล่านะต้องการใช้ตัวละครแบบไหนก็ลองมาหากันดูนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปของช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกเนาะเพื่อผู้คนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวันนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับไว้เจอใหม่วันหน้า สวัสดีครับ